เนี่ย มิน ประธานนักเรียน ที่กำลังเจอวิกฤตของโรงเรียน กับโครงการ ยี่สิบเอ็ด วันธรรมนูญสุขภาพ ที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ส่วนเนี่ย ทับ เพื่อนเก่าของมิน ตัวปัญหาอันดับหนึ่งที่ไม่เคยแคร์กฎของโรงเรียน และธรรมนูญสุขภาพของมินเลย
พับ มาคุยกันหน่อยได้ปะ ถังขยะมันก็อยู่แค่เนี้ยแค่เดินมาทิ้งอ่ะมันยากเหรอ ทำแค่เนี้ย ทำไม่ได้เหรอ
ทำไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
ถ้าทำไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ เดี๋ยวกูลาออกเอง
มึงบ้าเหรอวะตำแหน่งนี้มันลาออกได้ที่ไหนล่ะ
เออว่ะ งั้นเดี๋ยวกูทาหน้าขาวไปรอบเรียนแล้วปะ
ยิ้มสวยดิ
กฎข้อหนึ่ง ล้างมือด้วยสบู่อย่างถูกสุขลักษณะ ก่อนและหลังรับประทานอาหาร
เห็นนี่มือทานไหม
นี่เอาไก่ให้เอาไก่ให้กินก่อนอิ่มกิน
โอ้โห
เหลืออยู่น่องเดียวนะรีบๆกินไป
เออ มึงเอาให้อิ่มก่อนอันเนี้ย
เออเอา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 
เดี๋ยว มันผิดหลักธรรมนูญสุขภาพนะ มานี่เลย อืมล้างมือก่อน ล้างสบู่ด้วยดิ
กฎข้อสอง ดูแลความสะอาดของใช้และพื้นที่ส่วนรวม
ซ้อนมาดิ
อ่ะ
อยู่ไหนเอ้ยอะไรเนี่ย เอาทิชชู่มาเลย โอ้เลอะเทอะว่ะ เฮ้ย
มึงจะเช็ดทำไมวะ
โอ้มันเลอะเทอะวะโอ้เลอะเทอะไหมเนี่ย
กฎข้อสาม ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดสุขาภิบาล
เฮ้ยกลับมาเลย กูเข้าห้องน้ำก่อน
เออเจอกัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทำไมอ่ะภารกิจกูไม่ใช่เหรอ
กฎข้อสามบอกไว้ว่านักเรียนทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดสุขาภิบาล ที่ทำตามธรรมนูญอ่ะไม่ได้ทำเพื่อว่าเอาชนะใครหรือว่ารอใครมาทำตามมึงก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าที่ที่ผ่านมามีคนเข้าโรงพยาบาลไปกี่คนแล้ว กูไม่อยากให้มีคนต้องมาเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าห้องน้ำไม่สะอาดหรอกนะ
มาเดี๋ยวกูช่วย
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้ผมตระหนักถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ในการลงมือทำอย่างแท้จริง ผมเข้าใจแล้วว่า ธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา ไม่ใช่แค่ข้อตกลง แต่คือสัญญาที่พวกเราจะร่วมกันปกป้องไว้ เพื่อส่วนรวม ซึ่งคงเกิดไม่ได้หากขาดการผลักดันจากพลังของทุกคน Your Voice Matters สานพลังสร้างสุขสถานศึกษา ซึ่งความหมายของมันไม่ได้เริ่มที่กฎของโรงเรียน แต่มันเริ่มที่การลงมือทำของตัวเอง